สวัสดีครับผมบูเจเด็ดครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดใหญ่นะครับนี่ครับตำนานแห่งสายน้ำราชินีสีสองแควเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว่าในงานมีอะไรกันบ้างครับ คนเยอะมากนะครับนี่พอเดินเข้ามาถึงปุ๊บครับก็จะมีโคมไฟนะครับออกแนวคล้ายๆเขาเรียกอะไรออกแนวล้านนาออกแนวเหนือเนาะคอยต้อนรับเลยนะครับมุมนี้ถ้าสังเกตนะครับคนจะหยุดถ่ายรูปมุมนี้กันเยอะมากซึ่งผมเองก็ถ่ายไปแล้วครับ อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้น่าทานจังเลยครับ ขายยังไง
เพิ่งมาชุดสองเลยค่ะ
มา ร้านทีเด็ดรักโต๊ะจะทิ้งโต๊ะใช่ไหมเนี่ย ขายไงขายไง
ให้มารีวิวแล้วต้องให้ดูมาเลย
โอ้ยแต่น่าทานทุกอันเลยอ่ะ งั้นอันนั้นเอา
แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิษณุโลกครับท่านจเด็จจันทานะครับ ครับก็เป็นการเปิดนะครับอย่างเป็นทางการ ประเพณีลอยกระทงประจำปี 2568
เรียงเลียงในแสงสวัยส่องโสมลดชุดลอยคอม งามตาคองคุ้งสองแคว กระแสธาราละเมืองเนืองนานสืบมาเป็นตำนานในการก่อนเล่าย้อนกันฟังแผ่นดินถิ่นดัง
อันนี้กำลังจะไปลอยกับพี่ๆนะครับ ก็จะมีท่านผู้ว่าครับท่านนายกอบจ ท่านนายกวันชัยวัฒนานะครับแล้วก็ท่านนายกเทศบาลนครนะครับท่านนายกโกสิริชินหาพิทักษ์พงศ์นะครับแล้วก็นี่ครับกับคณะรองนายกทีมบริหารเดี๋ยวเราจะไปลอยกันที่แม่น้ำกันครับ
ร่วมบูรณาการเพื่อสืบสานและสร้างสรรค์ประเพณีลอยกระทงจังหวัดพิษณุโลกอันทรงคุณค่าให้คงอยู่ต่อไป ในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของไทยเราจึงจัดกิจกรรมลักษณะแบบเรียบง่ายนะครับแต่แฝงด้วย เสน่ห์และสิ่งที่ดีๆสำหรับ สถาบันก็ดีแล้วก็พี่น้องประชาชนคนพิษณุโลกและนักท่องเที่ยวทุกๆท่านครับ